ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมโหหาที่แดนแม่ ลงแค่สี่คลิปอะบอก วันนี้จะมาสอนเข้าเกม Minecraft Classic แบบไม่ต้องโหลดเลยนะครับ แบบต้องใช้ลิงก์อะ แล้วก็ง่ายมาก ขี้เกียจถือ ขี้เกียจถืออะโอ้โห ถ้าเกิดขี้เกียจถ้าคุณถามว่าขี้เกียจถือแล้วจะถือทำไมไม่ถ่ายนะดู คือมัน ส่งไม่ได้ดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ดูวิดีโอของตัวเองไม่ได้ผมก็เลยทำแบบเนี้ย วัด โอเคก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าไปใน Google Chrome นั่นก็คือ Google Chrome อาจจะเอาจะเอาไว้ทำลิงก์ก็ได้มัน ลืม ดับเบิลคลิก วัด โอเค ไม่เกี่ยวกับความชมนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สิ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือเมาส์นั่นเองเมาส์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตอนผมจะวางบล็อกอะผมวางไม่ได้ ผมใช้อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะอันนี้คือคลิกซ้ายอันนี้คือคลิกขวา คือผมไม่รู้นะครับ ของสิ่งที่สำคัญนั่นคือเมาส์แล้ว ในเล่นเกม ที่จะเล่นไอ้ วิธีใครที่เมาส์อยู่ห่างๆ ให้แนะนำเลยต้องยกเพราะว่าเมาส์มันจะค้างเนี่ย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  เออทำเถอะไปละ โอเค อ่ะ จนกว่าจะมา ขั้นที่สอง ให้เราไปแถบข้างบนดี อีบ้า เมาส์โอ้โหเมาส์ คือแบบว่าเมาส์มันชอบหายอ่ะอ่ะ อันนี้คือ Minecraft Classic คือผมไม่รู้ว่ามันเล่นได้ไหมส่วนมินิโวนี่ อ่ะเรามาลองกันว่าว่า อันเนี้ยมันจะใช้ได้ไหมถ้าเกิดถ้าเกิด ไอ้เมาส์บ้า โอ้โห อ่ะให้เราไปที่ Friday Night Funkin' Mod Minecraft นะครับให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ให้เราไปที่อันนี้นะครับ นี่ และมันจะมีหน้า creeper อยู่นั่นก็คือ เกม Minecraft นั่นเอง แล้วมันจะมี Minecraft Classic นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยโม subscribe ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเอาอันไหนก็เอาได้นะครับ คือผมว่าอยากจะเล่น Minecraft ของเทอะ คือมันเล่นไม่ได้ไง อันมันเป็น demo demo ไม่ใช่เลย อะไรที่มัน เตี้ยวมันหายไปไหน บั๊ก ให้เรากดไปที่อันนี้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูลิงก์อันนี้ก็มาดู ตามผม อ่ะขั้นสุดท้ายให้เรา มากดตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็จะได้เล่นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า งั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ